สวัสดีทุกคน ฉันกลืนกิน yaya ลงไปในท้องแล้ว หลังจากนี้จะไม่มี yaya แล้วนะ แฮ่ทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะ yaya เองนะคะ ตอนนี้ yaya ก็มาอยู่บนเขาวัวค่ะ มาเอ่อรับลมยามเช้านะคะ พวกเราเนี่ยจะมากินอาหารเช้ากันที่นี่ มี yaya หมูอ้วนแล้วก็วรวิทย์นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะวรวิทย์ก่อไฟอยู่ ลมแรงมาก yaya กับหมูอ้วนน่ะเราไม่สามารถก่อไฟได้นะคะ ก็เลยวานให้วรวิทย์เนี่ยก่อไฟให้ ต้องถึงมือวรวิทย์นะคะ เราถึงจะได้กินกัน ทุกคนแล้วก็วิวสวยมาก เดี๋ยวจะพาไปชมวิวกันนะคะ นี่เลยหมูอ้วน
หนาวมากๆเลยทุกคน
ลมแรงมากเลยเนาะ
ใช่
แล้วก็ตื่นมาสวยแต่เช้าเลยนะคะ
ใช่แล้ว
<laughs> ส่วนวรวิทย์ก็อยู่นู่นเลย นี่เลยค่ะ หนาวมากแล้วก็หมอกเต็มเลยนะคะ เมื่อกี้ขับรถมาก็หมอกเต็มถนนเลยเหมือนกันนี่อุ้ยหนาว หนาวจังเลย วันนี้ก็คือเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ พาวรวิทย์กับหมูอ้วนหนีลูกๆมากินอาหารเช้าบนเขานะคะ ดูสองคนนู้นเขาเป็นอะไร โอ้โห ไฟแรงมากทุกคน
ใช้น้ำมันพืชดีต่อไป
นี่เลยก่อไฟเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยว yaya กับหมูอ้วนเนี่ยเราจะไปช่วยกันทำนะคะ นี่เมนูของเราวันนี้ก็คือง่าย ๆนะคะ
สุกี้
ใช่ เราไม่ได้
กี้ผัก
เราไม่ได้กินซุกี้มานานแล้ว วันนี้พวกเรามากินซุกี้เน้นผักนะคะ เพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อหมูแล้วค่ะ หมดตัวแล้วนะคะ หลังจากที่ไปบุกอาณาจักรพี่ไอซ์มานะคะ งบหมด <laughs> รอบนี้ก็เลยให้หมูอ้วนกับวรวิทย์กินซุกี้ผักกับวุ้นเส้นไปก่อนนะคะ ทุกคน อ่ะเดี๋ยวจะไปทำงานก่อนเลยแล้วกันค่ะ ส่วนวรวิทย์เนี่ยจะเอารถถอยนะคะ จะได้ไม่บังวิวสวยๆของเรานี่ เดี๋ยว yaya เนี่ยจะมาล้างมงล้างหม้อรอก่อนนะคะ แต่จริงๆหม้อมันสะอาดอยู่แล้วแหละ แต่ล้างนิดนึง
หนาวดีเนาะ
หนาวมาก
แล้วดูเก้าอี้วรวิทย์นี่เหมาะกับตัวเขามาก
นี่เลยผักจุกๆนะ วรวิทย์กับหมูอ้วนเนี่ยต้องกินให้หมดนะคะทุกคน <laughs> ใช่
มีแต่ผักใช่ไหม
ผักเยอะมาก
วันนี้วรวิทย์มีหมีแพนด้ามาทำอาหารให้เรากินนะ <laughs> ขนหมีแพนด้ามาจากบ้านเลยนะคะทุกคน หายากด้วยนะครับ
มีตัวเดียวในโลกนะ
ใช่ <laughs> หนาวไม่หนาวดู ดูคนนี้ก็รู้นะคะ หนาวไหมวรวิทย์
ไม่หนาว
จริงป่ะ
ไม่หนาว
ไม่ค่อยหนาวเลยดูสภาพ
ไม่หนาวดูสภาพ
<laughs>
ใส่น้ำได้แค่นี้หรือมั้งเดี๋ยวใส่ผักก็เต็มแล้วมั้งเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรารอ รอไฟรอถ่านก่อน ระหว่างที่รอไฟนะหมูอ้วนกับรอวิทก็นั่งจีบกันอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวยาจะพาชมวิว อีกรอบนึงละกันนี่เราจะซูมให้ดูเลยนะคะ หมอก บังภูเขาหมดมองไม่เห็นอะไรแล้วนะคะ แล้วก็ลมแรงมาก นู่นเลย มันจะมีเป็นจุดๆนะคะ มีเป็นหย่อมๆ แล้วก็ฝั่งนู้น ตอนนี้ก็ตั้งหม้อแล้วนะคะ
ตั้งข้างๆ
พร้อม พร้อมกินมากๆ เอ้ย พร้อม พร้อมกินมากเนี่ย หมูอ้วนเนี่ย <laughs> อากาศเย็นนะคะ
นั่งรอกินอย่างเดียว
เราต้องนั่ง ผิงไฟด้วยจะได้อุ่นๆนะคะ
ดูว่าไม่หนาวขนาดนี้ไง
ใช่ไหม
โคตรหนาว ทะลุเสื้อหมดเลยเนี่ย
นี่ขนาดใส่เสื้อไหมพรมมาแล้วนะอืม
เสื้อไหมพรมทะลุมาทะลุตรงรูที่มันไม่มีไหมพรมไง หนาวหนาว
<laughs> มันจะเป็นรูๆ
เออ
ตอนนี้ค่ะหมอกก็เริ่มหนาแล้วนะคะ แล้วก็เหมือนฝนจะตกแล้วด้วย หรือว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ อาจจะเป็นไอของหมอกก็ได้นะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าแบบนั่งนั่งกินข้าวอยู่แล้ว ฝนลงนี่วิรีบวิ่งหนีขึ้นรถเลยนะคะ ชุลมุนแน่ทีนี้ นี่เลยหมอกก็จะลงลงมาแบบนี้แล้วนะคะ จะหนาขึ้นแล้ว
สองตัวขนมส้มนี่
อะไร
เสื้อกันหนาว
อืม
ยืดดี แป๊บเดียว ได้
วิท
อ่า ตอนนี้น้ำก็
จะใส่หมูก่อนเลย
ได้แล้วนะคะ
ไฟเดือดแล้ว
อันนี้คือหมูอะไร yaya
หมู เอ้ย ไม่ใช่อันนั้น อีกถุงนึง ถุงนึงที่หมักแล้วอ่ะ อันนั้นไว้ก่อน เออ อันนั้นเดี๋ยวไม่พอกินค่อยใส่ อันนี้จะเป็นหมูหมัก หมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ คาดว่าน่าจะนุ่มแล้วแหละ คาดว่าอย่างนั้นนะ
ไม่นุ่มก็ให้มันลุกไป
เดี๋ยวก็จะใส่หมูลงไปก่อนเลย
โอ้โห แค่หมูก็เต็มแล้วอะ
ตอกไข่ลงไปด้วยฟองนึง ตอกไข่ลงไปด้วยหนึ่งฟองนะคะ
คลุกไหม
อ่าคนๆหน่อย
ถ้าไม่คนเดี๋ยวได้ไข่ ได้ไข่ต้ม
ลมแรงสุดๆไปเลยค่ะตอนนี้ถ้าเราตัวบางกว่านี้เนี่ยเราปิวกันแล้วนะคะเนี่ย yaya กับหมูอ้วนเนี่ยแต่ว่าเราตัวหนาไปนิดนึงก็เลย <laughs> ก็เลย <laughs> คนนี้เออคนนี้น่าจะปิวก่อนเรานะคะคนนี้
ไม่ปลิว นี่คนที่จะปลิวนี่ เป็นคังคกคือเนี่ย
ว้าว นี่นะคะมากินซูกี้ร้อนๆกับบรรยากาศแบบนี้นะคะทุกคนฟินมากนี่ขนาดยังไม่ได้กินนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะพวกเราสามคนเนี่ยก็ถูกรายล้อมไปด้วยหมอกแล้ว หมอกเนี่ยเริ่มลอยลงมาหาพวกเราแล้วนะคะ ใดๆก็คือยังหนาวอยู่นะคะตอนนี้นี่เลย อู้ลมแรงมาก ไม่รู้ว่าใครเลี้ยงใครนะคะเพราะว่า yaya เนี่ยไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยคนที่ทำก็คือหมูอ้วนกับวรวิทย์นะคะ อะไรนะเมื่อกี้บอกอะไรนะ
ขอแค่ yaya ซื้อมาทำให้
อ๋อ แค่มีของใช่ไหมเดี๋ยวจัดการให้เลย
ได้
โอเค
แต่จะบอกว่าอะไรบรวิทย์
อะไร
มื้อนี้เป็นมื้อที่แพงที่สุดของเราแล้วนะ
อืม
หลังจากนี้ไปเราจะได้กินแต่ผักต้ม ไข่ต้มกับ
อ๋อ
มาม่าปลากระป๋อง
เพราะว่า เราไม่มีเงินแล้ว
<laughs> เงินหายไปไหนหมด หมดไปกับอะไร
พูดแล้วไม่เอออะไรนะคิดแล้วไม่อยากจะพูด
พูดแล้วไม่อยากจะคิดแล้วไม่อยากจะพูด <laughs> อ่ะพูดมาเถอะ เอฟ ซี อยากรู้แล้วแหละ
หมดไปกับการไปบุกอาณาจักรของไอราชวงศ์นะคะทุกคน
เออ
ใช้เยอะมาก
ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงห้าสิบหกนาทีนะคะเรามาเราออกจากบ้านกี่โมงนะประมาณหกโมงน่าจะหกโมงนิดๆนะคะ
หกโมงห้านาทีหกนาที
อืม เราออกมาเช้าเช้า
ใส่ผงรวมใช่ไหม
อ่ะใส่ลงไปเลย เรามาเช้าเช้าเพื่อสิ่งนี้นะคะทุกคน <laughs> นี่เลย อ่ะใส่ลงไปเลยอ๋อยังไม่เดือดเหรอ
ควัน
หลังจากเดือนละ
ควัน ควันเยอะมาก
หม้อมันเล็กนะคะทุกคนเตามันใหญ่เกินไปนะ มันไม่ได้ตั้งอยู่บนเตาเลย อันนี้เราก็ล้างทำความสะอาดมาจากบ้านแล้วนะคะพร้อมพร้อมต้มพร้อมทานได้เลยแต่ว่าควันเยอะมาก
พร้อมกิน
ระหว่างนี้ก็รอสุกนะคะหิวแล้วแหละ yaya ท้องร้องแล้วเมื่อกี้
หมูอ้วนอะหิวตั้งแต่เที่ยงคืนแล้ว
เดี๋ยว <laughs> แม่ไม่ลุกไปกินข้าวด้วยนะ
เพราะว่ารู้ว่าเช้านี้จะต้องไปกินอันนี้ก็เลย
อ๋อเก็บท้องไว้อืมงั้นก็ต้องกินเยอะๆเลยนะนี่เลยเต็มหม้อแล้วเดี๋ยวเราถ้ากินหม้อนี้เสร็จก็ค่อยๆทยอยใส่เข้าไปเพิ่มนะคะถ้ายังไม่อิ่ม
ใช่
วุ้นเส้นด้วยนะ
นี่เดือดขนาดนี้
ว้าว เดือดปุดๆแล้ว
กินได้เลย
เอาลงเลย
กินได้เลยนี่อ่ะเดี๋ยวพวกเราก็จะลงมือกินเลยนะคะ ไม่รอช้าแล้วเพราะว่าหิวมาก มากินซูกี้กันค่ะทุกคน นี่ น่ากินมาก อู้ สุกี้ร้อนๆกับ บรรยากาศ
อ๋อ
เย็นๆหนาวๆแบบนี้นะคะ อืม สองคนนั้นคือก้มหน้าก้มตากินอย่างอร่อยเลยนะคะ
ประมาณ ดีออก หน้าหนาวเห็นหมอกทุกคืนทุกทุกวันนะมั้ง
มันสวยกว่า
อร่อยไหมหมูอ้วน
เยี่ยม เยี่ยมเข้าไป
เราวิถ้วยที่เท่าไหร่แล้ว
อร่อยมาก
วันที่สอง
อืม ไม่รู้ว่าอร่อยหรือหิวนะคะทุกคน
ตอนแรกจะกินถ้วยเดียว
อืม
แต่ อร่อย เลยต้องเพิ่ม
กินเยอะๆ
เทเลย นี่ถ้าไม่เทนี่จะกินไหมเนี่ย
นี่เลย สับต้มให้กินแล้วเนี่ย พอละพอละ
มลวินี้ไม่ยอมมือเปื้อนนะมลวิเนี่ย
เสร็จแล้ว
คนละสองถ้วยก็อิ่มกันแล้วนะคะทุกคน ใช่หรือเปล่าหมูอ้วน
วันนี้รักสุขภาพ
เน้นผัก
ผักเน้นๆนะคะทุกคนเห็นไหม ถ้ากินรอบก็มีแต่ผัก <laughs> ไป โอ้ย
เริ่มตายแล้วเนี่ย
มีคนเป่าธรรมชาติเราไม่ต้องเป่าเอง ลมแรง ให้ลมเป่าเองอ๋อ ดีนะคิดถูก
ลมแรงแค่ไหนคิดดู หมูกระเด็นเลยนะคะทุกคน พวกเราก็กินสุกี้กันอิ่มแล้วเนอะคะ แล้วก็ พอ สายๆแล้วเนี่ยหมอกก็จะเริ่มจางหายหมดแล้วค่ะ พระอาทิตย์ก็ นู่น พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว แต่ว่ายังเห็นไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวพวกเราเนี่ยก็จะนั่งกินลมชมวิวกันสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ช่วยกันเก็บข้าวเก็บของ แล้วก็จะกลับบ้านเลย เพราะว่าหมูอ้วนต้องไปป้อนข้าวลูกๆอีกนะคะ แอบหนีมาลูกๆยังไม่ตื่นนะคะ ลูกๆไม่รู้ว่าหายไปไหนนะ ตื่นมา อ้าว พ่อกับแม่หาย แอบหนีลูกๆมานะคะ เดี๋ยวเราต้องรีบเก็บของแล้วก็จะกลับบ้านกันเลย
เก็บของเสร็จแล้วจ้า
เสร็จแล้วเหรอ
ขึ้นรถได้เลย
ไวมาก โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้พวกเราก็กินลมชมวิวจนอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกลับบ้านเลย เก็บของกันหมดละ หมูอ้วนพร้อมกลับบ้านมาก คิดถึงลูกไม่ไหวแล้วนะคะ แต่วรวิทย์อยู่นู่น อ่ะ เอาไว้เจอกับพวกเราได้ใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าพวกเราจะไปหาที่กินข้าวเช้ากันที่ไหนอีกนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย
อ้าวมองไม่เห็นบ๊ายบายค่ะ